สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตื่นเช้ามามื้อนี้วันว่างเนาะก็สิเห็น ฟันโปกโปกกำลังสับหมูจ้ากระดูกหมูสิเฮ็ดอันนี้เนาะต้มก๋วยจั๊บญวนนี่ล่ะอาหารคนเมาค้างจ้า ยามกินบ่คิดเหล้าเข้าปากความยากบ่มีตื่นเช้ามาก็หาแนวซดร้อนร้อนตั่วพี่น้องก็ได้นี่ล่ะได้กระดูกหมูมา มาต้มต้มต้ม ต้มตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่น้อง ต้มจนเปื่อยบัดทีนี้ก็ใส่ก๋วยไอ้นี่ลงไปเส้นก๋วยจั๊บแห้งลงไปเนาะจ้าบัดทีนี้ก็คนคนคนให้เพิ่นอันนี้ให้เพิ่นเดือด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 ได้ที่แล้วก็นี่ละได้เลยกำลังดีกำลังดีเพิ่นว่า ได้ที่แล้วนะ ตักใส่ถ้วยจ้าโอ้ยบักพริกแหน่จักหน่อยหอมแหน่จักหน่อย คนใส่กันบัดทีนี้โอ้ยแซ่บแรงเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่จ้ามาเด้อกินนำกัน เบิ่งหน้าตาพี่น้อง จวดจาดฟาดโปะจ้าสดสดโอ้ยมีแฮงเด้เพิ่นว่ายามมื้อคืนเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ไวน์แก้วหนึ่งเหล้าเข้าปากความยากบ่มีไวน์แก้วหนึ่ง แต่รินหลายขวดหลายเทื่อเนาะพี่น้องตื่นเช้ามาหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ แฮงฉันไปไสเบิดแฮงฉันไปไสเบิดติเพิ่นว่าโอ้ยเกือบเอาชีวิตบ่รอดเนาะพี่น้อง นี่ล่ะยามกินบ่คิดมีแต่ม่วนมีแต่จวดไปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คนเราโอ้ยเฮ็ดไปจ้ะ ซ้ำมีซ้ำม่วน กินกินตั้งใจกระดูกก็โอ้ยเปื่อยแรงต้มไว้คือว่าล่ะต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่าแก๊สก็สิบ่เบิดหลายร้อยอยู่บ่พี่น้อง ย้านมันบ่อันนี้เนาะ ย้านหมูบ่เปื่อยบ่รุ่ยกินเสร็จแล้วบัดทีนี้ก็สิพา พากันไปไสน้อขี่รถไป ไปไสไปไสไปไสพี่น้องไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินตั่วจ้ะ กินแล้วมีแรงแหน่จักหน่อยก็พากันไป อ้าวผ่านมาหม้องนี้เนาะจ้ะอันนี้มันสิเป็นสตูดิโอเขาเฮ็ดพวกแฮร์รี่พอตเตอร์พวกอันนี้เขาสิถ่ายหนังของ Lord of the Rings พวกจั่งซี้จ้ะที่เขาเล่นใน Netflix มาฮอดแล้วก็สิได้ บักเขือแหน่ อ่าพริกเขียวแดงแครอท แล้วก็บรอกโคลงบรอกโคลีเนาะจ้ะหาซื้อกันไว้เตรียมไว้สำหรับอาทิตย์หนึ่งค่อยไปก็สิมีแตงกวาแตงหน่วยละสี่สิบกว่าบาทพี่น้อง ยามร้อนนะปลูกกินเอง ขายอ่าปลูกได้หลายก็เหลือก็ขายจั่งซี้ล่ะหน่วยละห้าสิบพีบาทไปขายให้เขาเจ้าเจ้าของซื้อเขากินหน่วยละก้อน
And the, this yellow
เป็นไก่เนาะจ้ะไก่ย่างไก่เหนียว
What's this?
ต้มก็แซ่บลาบก็ดีเนาะจ้ะ
Light.
สีเหลืองเนี่ยเขาก็สิอันนี้ให้อาหารเพิ่นด้วยอ่าเม็ดข้าวโพดจั่งซี้เนาะอันก็ออร์แกนิก
I think.
ราคาก็น่ารักน่ารัก น่ารักสำหรับคนขายเนาะจ้ะสบายกระเป๋าคนซื้อจ้ะสิได้เบคอนได้นมอันนี้สิมีฟักแม้วมีเผือก ฟักแม้วเผือกแล้วก็มันจ้ะ นี่เนาะอาหาร อันนี้ก็สิมาถึงนี่ โอ้ บักหุ่งจ้ะ หน่วยนี้ปอนด์เจ็ดสิบห้าเนาะ บักฝรั่งพี่น้องกะว่าสิเอาจักครึ่งโลว่าติ เห็นราคาแล้วเอาวางก่อนก็ได้ว่ะ
Oh.
แล้วก็สิมีบักกะทกรก บักนู่นบักนี่เนาะ อันนี้ก็บักม่วง
Mm, no.
บักม่วงสี่ห้าหน่วย ลังละปอนด์เจ็ด เอ้ย เจ็ดปอนด์ห้าสิบพี่น้อง มาถึง section นี้ก็สิเป็นพวกช็อกโกแลตมาเลยจ้า จ้า หาช็อกโกแลตผู้ใดมักหลายแรง อีสเตอร์เนาะ สำหรับอันฤดูวางไข่เขาว่า ก็เอาไว้ถ้ารอเด็กน้อยเนาะจ้ะ เอามาถึงอันนี้พอสิมีแรงแหน่ เอาจวดเมื่อคืนยังบ่จำเนาะจ้ะ ก็ย่างมาอีกมาหาอันนี้
I want um
อันเขาเอิ้นว่าหยังเกาะ เติมสต๊อกพี่น้องก็สิมีแชมเปญ มีไวน์ มีเหล้า มียา เอามาดูซิ ของบ่ค่อยมีจ้ะ ตื่นสายมาสาย ครึ่งตะกร้านี้จะเท่าไหร่ อันนั้นบางหันจ่ายไปร้อยยี่สิบปอนด์นะจ๊ะ อันนี้ก็มาหม้องใหม่จ้ะ Sainsbury ก็สิมีพวกอะโวคาโด ไก่เกยก็ซื้อมา อันที่เราไปบางหันมันได้บ่เบิดก็มาเอาอยู่นี่แหน่ ก็มาดูว่า จากตรงนี้จะหมดไปอีกเท่าไหร่เนาะจ้ะ รวมกันอาทิตย์นี้อ่ะ เนื้อสัตว์เนื้อสดนี่ก็ได้มาบ่หลายจ้ะ เดี๋ยวก็ต้องไปใหม่ ครบแล้วบัดทีนี้ก็สิมาฮอดอันนี้ก็ทางกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมาผ่านมาดูแลเอ้ยมาดูกิจการมาตรวจกิจการว่าเป็นจั่งใดแหน่ อันนี้โรงแรม The Grove นะคะพี่น้อง เบิ่งโอ้ยผู้บ่าวตีกอล์ฟ ค่าตีกอล์ฟรอบหนึ่งละสองร้อยห้าสิบปอนด์จ้า สองร้อยห้าสิบปอนด์คิดเป็นเงินบ้านเราเท่าใดวะ จำบ่ได้ ไปคำนวณเองจ้ะ คูณสี่สิบสองเนาะตอนนี้ก็ขี่ไปขี่ไปก็สวยงามตามท้องเรื่อง โรงแรมนี้ก็สิมีพวกดารงดารามาพักกันหลายเนาะจ้า ซุมดังๆ แต่กี้พ่อใหญ่อั่นโดนัลด์ทรัมป์ก็มาประชุมอยู่นี่ล่ะ อั่นสองสามปีที่แล้วพี่น้อง โอ้ย ปิดถนนกั้นเป็นว่าเล่น เข้าเรือนเข้าซานก็บ่ได้ยากแต่นำผู้เดียว ขนาดบ่ได้เดินทางเดะนี่ ทางรถทางเรือคือเราเขาเจ้าขี่อันนี้
Oh.
อันนี้ก็รถเฟอร์รารี่เบาๆจ้ะ รถเขานะไม่ใช่รถเรา โอ้ โรงแรมมื้อนี้ก็ยุ่งเนาะจ้ะ คนก็สิมีงานตงงานแต่ง อันนี้ก็สิขี่มาทางหลังโรงแรม ก็สิเป็นสนามกอล์ฟ คนเขาสิมาตีกอล์ฟ อันนี้อากาศบ่ดีคนบ่ค่อยหลายพี่น้อง ถ้าอากาศดีนี่หาหม้องจอดรถก็บ่มีเนาะจ้านำหมู่นี้ อันนี้แล้วแล้วก็สิไปนี่ ไปไสอีก ทางเบิ่งพี่น้อง ทางแถวบ้านจั่งซี้ล่ะจ้ะ รถสวนกันบ่ได้ เรือนหลังนี้พี่น้องเบิ่งต้นนี้เขาเอิ้นว่าเวสตีเรีย ถ้าหน้าร้อนนี่สิแบบงาม กลับมาถึงแล้วจ้ะ มาซื้อดอกไม้ เนาะดอกไม้พี่น้องอันนี้แดดบ่ค่อยมีเนาะจ้ะปีนี้เดือนเมษาแล้วแดดก็ยังบ่มาอยู่ก็ยังบ่ค่อยงามปานใด ถ้าปีกะมาแบบปีกายแดดมาไวจั่งซี้ก็สิงามสะพรั่งเนาะจ้ะดอกไม้โอ้ยอ่อนซอนอันนี้เขาเจ้าเป็นแบบเนอร์เซอรี่เนาะเลี้ยงไว้ก่อนจั่งซี้เขาเจ้าก็สิเฮ็ดอันนี้กระถางขายกระถางห้อยน่ะจ้ะเฮ็ดไปขายส่งอันนี้ส่งตามผับตามหยังจั่งซี้ ซั้นตั่วเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบ ใหญ่โตเนาะจ้ะโอ้ยย่างบ่หวาดบ่ไหวมันหลายโรงเรือนจ้ะ เดินชมกันไปมีแต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง เปิดแล้วเราก็อ้าวเข็นมาดามเข็นเข็นได้หยังน้อมาดามน้อ เข็นจ้ะมาดามแล้วแล้วจ้ะจวด ส่างเมาแหน่จักหน่อยยิ้มได้เพิ่นว่า ไปเข็นรถเมีย ไปปลูกผักที่บ้านเราติ นี่ล่ะจ้ะชีวิตจวดจ๊าดฟาดโป๊ะ